เอาจ้ะพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดีงามๆเนาะจ้ะเนาะทางช่องเจ๊ตู่พารวย หรือว่าทางช่องเจ๊ตู่พาเพลินเนาะค่ะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้มื้อนี้เจ๊ตู่พาพี่พาน้องมาตามคุณแม่ดวงได้ยินข่าวว่าผีสามแท่นสามถามสามแท่งหรือว่าหยังนี่ล่ะมาให้โลกเออให้มาให้เลขเพิ่นพะนะพี่น้องให้แนวทางเพิ่นเพิ่นฝันได้เป็นโตว่าซั่นเจ๊ตู่สิพาพี่น้อง FC เข้าไปติดตามรับชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะไปค่ะ
ถูกจะได้เจาะบาดาลเนาะ
สวัสดี แม่ดวงเด้อค่ะเด้อสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะค่
แม่ดวงสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
สวัส
ะ
แม่ดวงครับ
ดีค่ะ
ค่ะ
ผม แม่ขออนุญาตถ่ายเห็นหน้าเห็นตาหน่อยนะครับแม่
จ้ะ
อนุญาตทายเลยเด้อมื้อนี้แม่จนได้เฮ็ดเฮียนบ่ถือเลข
จ้ะ
คือแม่นแท้
ถือเทียละหน่อยเทียละ4,000 5,000เทียละ2,000 3,000
เก็บสะสมเนาะแม่เนาะ
เก็บสะสมไว้จ้ะ
แม่ถือเที่ยละ2-3,000ก็มาเฮ็ดแบบใดเฮ็ดเองบ่
อันซื้ออิฐซื้อปูนมาแล้วก็ให้น้องชายเฮ็ดให้จ้ะที่แรก
อืมบ่ได้จ้างสร้าง
จ้ะ
เวลาถือเที่ยละ4,000 5,000 ก็ซื้อจังซี่บ่
ที่แรกถือ 5,000ก็จ้างเขาเจ้าเลื่อยไม้ไว้ปีรุ่นก็
คอยถือมาเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
ยก จ้ะซื้อเสาซื้อหยังไว้เทื่อละ
อืม เฮ็ดหลายเติบแล้วเนาะตั้ง
นั่นจ้ะ จ้ะ
ได้มาแต่ไสเงินเฮ็ดเรือน
ได้นำถูกเลขนำนี่ล่ะกับอันลูกหามาเทื่อละพันสองพันนี่ล่ะมาตื่ม
อืม
เติมกันหลายๆทาง
กันจ้ะ
เว้าเรื่องถือเลขนี่คุณแม่จะได้เลขมาจากจั่งใดจ้ะ
ฝันจ้ะ
เลขฝันแม่นบ่ค่ะ
จ้ะเลขฝัน
อ่า
เอาเองนี่ล่ะ
เลขฝันนี่คือเป็นฝันปู่มาบอกหรือว่าฝันได้แบบ
ฝัน
นั่น
กราบหัวบอนแล้วก็นอนฝันก็สิแม่นเพิ่นมาบอกละติลิโตน
อืม โอ้เพิ่นเหลือตนเนาะแม่
ว่ายามมันอึดเงินขัดสนมาจั่งซี้ก็เว้าหาเพิ่นจั่งซี้
อืม
โอ้ยก็บ่มาบอกลูกบอกหลานแน่น้อ
บ่
โตได้ดีก็บ้างสิล่ะ
เนาะแม่เนาะ
อันเพิ่นก็เลยมาบอก
อื
ก็เข้าความฝัน
ม อ
ครับ
ตัวนั้นตัวนี้ก็เลยซื้อลองเบิ่งลางเที่ยก็ถูกลางเที่ยก็บ่ถูกนั่นล่ะ
ืม อืม
ลางเที่ยก็ขึ้นแต้มลงแต้มนั่นล่ะ
<laughs> ขึ้นแต้มลงแต้ม
ค่ะตามชาติข้อยละซื้อไปหั้นบ่ซื้อหลายดอก
คันเพิ่นมาบอกนี่เพิ่นสิบอกเป็นโตบอกคุณแม่
เทื่อละ 200-300
บอกเป็นโตบ่หรือบอกเป็นปริศนา
บอกความฝันก็ได้
เป็นปริศนาเฮามาตีเองหรือว่าเป็นโต
เป็นบอก ตีเอาลางเที่ยก็ตีถูกลางเที่ยก็บ่ถูก
อืม
ลางเที่ยก็บอกเป็นโตจ้ะ
บ่ลางเที่ยอั่นตีบ่ถูกบัดเลขออกมาแล้วนั่นกูว่าแล้วว่านั่นบ่แม่
เดี๋ยว <laughs> วางเสร็จละ
<laughs> เป็นจั่งซั้นบ่แม่ เป็นคือกันอยู่เนาะ
เป็นจั่งซั้นล่ะ
จ้ะ
มันขึ้นแต้มลงแต้มเนาะ
อืม
งวดที่แล้ว
สมมุติว่าอั่นบอก14จั่งซี้มันก็ออก15จั่งซี้
อืม โอ้สุยแต้มหนึ่งเนาะแม่เนาะอืม
สมมุติว่าบอก24 42จั่งซี้คันเราบ่ซื้อขึ้นซื้อลงมันก็ออกกัน 25จั่งซี้
อืม
สมมุติบอก27มันก็ออก28จั่งซี้
อืม
บัดนี้ได้ยินว่า อั่น หม้องบ้านแม่นี่เป็นทางสามแพร่งแม่นบ่ค่ะ
จ้า
แต่ว่าแม่แฮ่งเอิ้นว่าปู่สามแพร่งติจ้า
จ้า
นี่บ่จ้าปู่นี่บ่เพิ่นเป็นคนมาบอกแม่
จ้า จ้า
แม่เคยเห็นเพิ่นบ่เคยเห็นแบบเป็นโตบ่
บ่ละจ้ะ <laughs> ความฝัน
อื
มีแต่ฝัน
ม
แต่ฝัน
งวดที่แล้วถือบ่นี่
แต่ความเว้าเฮาอั่นกราบหัวบ่อนแล้วก็นอน อธิษฐานเอา
งวดที่แล้วถูกไหมครับแม่
ถูกจ้ะ
ถูกตัวไหนครับ
อันซื้อหาโต
โอ
อื้
ได้อั่น
ม
มันจ่ายครึ่งเดียวได้2,500
อืม
มันดังบ่แม่
ถูกตัวใดนี่จ้ะ
ซื้อ82จ้ะ
อื
ถึก 82
ม
แม่ฝันบ่
จ้ะ ฝันที่แรกฝันว่า อันต้องงวดเพิ่นฝันว่าอั่น ฉันฝันว่าอั่น เมียบอกไปเอาปลาขอนซั่น เมียบอกไปเอาปลาขอน ปลาขอนนั่นมีสองกล่อง
<laughs> ปลาขอนมีสองกอง
อ๋อ
โอ้
จ้า
เป็นปริศนาแล้ว
เลยตีเอาแหม
ก็ 82โลดเนาะ
ก็เลยตีเป็น82เลยบ่แม่โอ้
เลยว่าปลานี่ ไปเอาเด้อล่ะซั่นฝันเห็นแม่งวดว่างหนึ่งฝันเห็นแม่ แม่เพิ่นเสียแล้ว
อืม
ไปเอาเด้อล่ะปลาคอน มันคอนอยู่แจให้หน้านั่นล่ะ ปลามันมีสองกล่องเด้อทั้งปลา คอปลาดุกแล้วว่า ทั้งปลาขาวปลาเข็งแล้วว่า อันมันมีสองกล่องบัดนี้ มึงเอากบใส่น้ำเด้อว่าซั่น <laughs> กบก็มีว่าซั่น
อืม
แล้วฝัน วันนี้ก็เลยว่า เอาไปเอาสิไปเอาจั่งใดล่ะแม่ซั่นว่า ดูแลค่าดำนาอั่นเป็นเดือนสองเดือนแล้วเงินสิซื้อกินก็บ่มีแม่เอ้ยซั่น แม่ก็ เลยว่าคันบ่มีแม่ให้อยู่ดอก5,000ว่าซั่นว่า เอานี่มึงเอาไปซื้อว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่า ก็เลยอั่นเอาปลามาแล้วก็บ่ทันได้เฮ็ดกินดอกก็เมียก่อน
ก็เลยไปซื้ออันเลยตีออกมาได้เป็น82หั่นบ่แม่ ก็เลยไปซื้อเลยได้เงิน
ตี ใส่ 7282
โอ้
บัดนี้ยามมื้อเช้าหลานเปิดคลิป หลานเปิดคลิปอันนั้นล่ะมา ว่าอั่นอยู่ในอันนั้นเขาเจ้าก็ซื้อ82คือกันเดะแม่กับความฝันเจ้าว่าซั่นว่า
อืม
เจ้าซื้อไปล่ะ
ไปนำเลย
เลข82ว่าซั่นบ่ซั่นดอก ยังทันได้ซื้อแล้วมื้อเลขสิออกพุ่นล่ะซั่นดอก ท่านมีเงินจักบาทอยู่ซั่นว่าค่าดำนา
บัดนี้คุณแม่มาซื้อนี่ก็เลยได้5,000ซ้ำยายเลาเว้าแม่นบ่
จ้า
โอ้เลาว่าเลาสิให้5,000เลาก็ให้อีหลีเนาะ
จ้า
5,000เนาะ
ฝันแม่นค่ะ
อืมฝันแม่นคัก
ก็เลยว่า
อืม
วันนี้จันก็เลยไปซื้อ5,000นี่ก็สิบ่ออก00กับอัน50บ่ว่าซั่นก็เลยซื้อนี่ละ ก็เลยซื้อ00ก็เลยบ่ซื้อดอกก็เลยซื้อ50 05
อืม
27 72 82 28
อ๋อมันเลยเป็นลงทุน
ซื้อซ้ำนั่นก็เลย
จ้า
หลาย
ถือ
ลงทุนส่ำนี้ก็เลยได้อืม
จ้า บัดนี้เลยเป็นลงทุนหลายบาดนี้
งวดนี้ได้แม่ฝันบ่
งวดนี้ ฝันว่า ก็จังมีคนอยู่นี่ล่ะว่าท่านตายเลยมาบอกว่า24กับ04นี่ล่ะ
บอกเป็นโตเลย
สอง
จ้า
อืม
ปา
ว่าเลขออกแล้ววางซี่
โอ้ โอ้
งวดก่อนเมื่อเลขสิออกฉันก็ฝันว่า ตะวันยายสินำอยู่เด้ ถ้ามันออกน้ำกลนคือตอน417อ่ะ
สินำตัวใดจ้ะ
สินำมันเพิ่นมาบอกเป็นตัวเด้ งวดบางหนึ่งหั่นข่อยไปซื้อหลายอยู่ กะว่าสิได้20,000นั่นล่ะ <laughs> เลขสามตัวเนาะ
อืม
ตัวใดจ้า
ก็ซื้อ50คูณ50อ่ะ
ตัวไหนครับแม่
ตัวใดแม่ที่สินำ
273แม่
โอ้ 273
273
273
มาจังไดล่ะแม่273
ฝันว่า
นำเลขอันเก่า
ไปซื้อเอา
นำเลขเก่า
ฝันมือเลขออกงวดก่อน
จังเลขสิออกมือเอื้อนเนี่ย
จ้า
อืม
ฝันแล้วว่าฝันตอนตี 5นี่ละ ตอนตี 5อันนี้ นอนบ่หลับเนาะ ตื่นขึ้นตี 3ตื่นขึ้นตี 3นอนบ่หลับวันตอนตี 5แล้วว่าเสียบบึดเดียว เลยว่า มันนอนอยู่นี่บ่ไปซื้อเถอะแม่
หา
โอ้
บอกคักปานนั้นเนาะ
บอกคักเนาะ
7203 ว่าซั่นค่ะ
273
จ้ะ
โอ้ คักเลยครับผม
นี่ละ
ซื้อเอาแต่แม่ว่าแต่
มานอนอยู่นี่ บ่ไปเสื้อเอาแต่แม่ 273 อืม
เลขออกแล้วว่าซั่นว่า ฝันว่า คือจังคนไทบ้านนี่ล่ะคือจังคนเฮียนบ้านนี่ล่ะ
อืม
อยู่ เฮียนตรงข้ามนี่มาบอกว่า273จะไปซื้อแต่แม่เลขออกแล้วเจ้าซื้อตัวใดล่ะแม่แดงว่าซั่นว่า ข่อยก็ซื้อ27 28นั่นแหล้วซั่นดอกกับ50ได้วางสิ มันเลขมันออกแล้วตัวว่าซั่นว่า เลขมันออกแล้วตัวเพิ่นว่า
อืม
ออกตัวใดอย่างงี้ข้องซั่นว่า 273ว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่ก็เลยสินำ
เบิ่งแม่บัดนี้
อีกเพราะว่าฝันคัก
แม่ก็เลยสินำว่า
เอาแม่เบิ่งกันนะแม่อันเบิกทรัพย์เขียนนั่น
จ้ะ
เพราะว่า
แม่นบ่
เราเห็นบ่น่ะ
ฝัน
ฮะ
งวดนี้นี่ก็คือ
เราบ่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
บ่ได้ยินเอา
02กับ 24บ่แม่
เห็นหุงบ่บุ
บ่เห็นดอก
เออเอ้า
ยกมาทั้งพี่
เอาคุณแม่เราบ่เห็นหงบ่
บ่เห็นห้องบ่
จ้ะ
โอ
คุณแม่เดียว
โอ้
บ่เห็น
จ้า
้
ตาบ่ดีจ้ะ
คุณแม่เราว่าตัวไหนก็จ้าแม่งวดนี้ที่แม่ฝัน
273
บ่จ้า
งวดก่อน
งวดนี้แม่ที่ฝัน
งวดนี้ที่ฝันว่า เพิ่นก็ว่าเลขออกแล้วคือกัน42กับ40นี่ล่ะ
โอ
อืม 42กับ้ 40
42 กับ 40
ที่อัน 273นี่สินำบ่บัดนี้
อันนี้ที่บ่ตัด นี่ตัดนะ
นำสิ
ตัด
โอ้ให้นำให้นำ
ซื้ออยู่
ตัด
น้ำ
ตัด ตัดออก
ถ้ามันออก
ตัดออกให้เพิ่นนำติ
แม่น
จับตัดออกนำเนาะแม่เนาะเป็น 27เป็น73
จ้ะ
23นี่เนาะ
จ้ะ
ตัด
ซับโหลด 23
อืม โอ้
27 73นี่ล่ะ
ให้ดิ้นบ่หลุดเลยนะแม่เนาะ
ตัดดิ้นเอาบัก โอ้ให้ว่าคุณแม่บ่เห็นหุงแม่นบ่ค่ะ ตอนนี้
จ้าจ้าบ่เห็นบ่เห็นมาโดนแล้วจ้า
ให้เราเบิ่งหนึ่งเราบ่ค่อยเห็น
โอ้ อันนี้ก็
บ่เห็น
เจ๊ตู่ก็คิดว่าแม่นเลาเห็นหุงเนาะ
จ้ะ
บ่ได้แท้เลาล่ะบ่เห็นหุงพี่น้อง
บ่เห็นบ่ชัด
จ้ะ
เออคันผู้ใดได้โชคได้หมานมียาดีก็ฝากมาให้เลาแหน่เด้อบัดทีนี้
เห็นบ่ชัด
ครับ
เออเลียดคิดซะว่าเลียดโตนกัน
บ่เห็นดอก
ถ้าเกี่ยวกับสายตานี่คันผู้ใดทำบุญยาสายตานี่ก็แสดงว่า
ก็ได้
ดีเดะพี่น้อง คุณแม่เลาบ่เห็นหุงเนาะโอ้ข้อยละว่าแม่นเจ้าเห็นหุงแม่แม่
ตาก็บ่ดีหูก็บ่ค่อยดี
ข้อยล่ะบ่ทันได้ซื้อเดะ
บ่ โอ
อ้าว้
ตา
ตาแม่ก็บ่ค่อยเห็นหุง
อันนี้เห็นหน้าคนนี่เห็นกำใดนี่แม่
จ้ะ
เห็นบ่
เห็นพ่อนั่นอยู่แต่ว่า เห็นพ่อ
ข้างล่างนี่บ่พอชัดได้
จื่อได้อยู่
อืม
อืม
บ่
จ้ะ
อ๋อแต่ว่าบ่ชัดปานใดบ่
จั่งแม่อั่นจั่งสิมาดู๋ๆข้อยก็จำได้กับอัน
โอ้ มันเห็นบ่ชัดบ่แม่หรือจั่งใดแต่ว่ารู้ว่าเป็นหน้าลูกอยู่แม่นบ่
แม่ จ้ะ คันอยู่ส่ำนี้ส่ำนั้นก็ว่าเป็นเจ้าอยู่จั่งซี้นะ
โอ้ โอ้เพิ่นสิเป็นสายตาสั้นเนาะ
ว่าทั้งมาดูน้ำ ทั้งเสียงทั้งอันนี้เนาะ
จั่งมาดูจ้ะ
อืม
ฟังเสียงฟัง
สายตาสั้นแม่นบ่แม่
จ้ะ จ้ะ
กับหูก็บ่ค่อยหูยิน
มันสายตามันเซลตายแล้ว
โอ
หมอว่าไปผ่าไปห้ยังเฮ็ดหยังก็บ่ได้แล้วนอกจากตายคาข้อยว่า
ก็เรียกโตนแล้วเนาะ
อืม
อืม
ไปหาหมอแล้ว
ตาย จ้ะ
ไปหาหมอแล้วหมอตรวจแล้ว
เพิ่นไป สิให้ไปผ่าไปนั่นเฮ็ดไปหาหมอไปเที่ยวไปหมอก็บอกไปผ่าไปหยัง
จ้ะ
แต่ว่าตรวจเช็กคักๆหมอใหญ่เขาเจ้าว่าไปผ่าบ่ได้เขาเจ้าสิบอดเติมข้อยก็บ่กล้าไปผ่าข้อยย้านข้อยบอดหลายกว่านี้มันสิ
อืม จ้า
อันนี้ยังพอเห็นอยู่ดอกเนาะแต่ว่าค่อยๆไปเอา
ไปบ่ได้ จ้ะยัง จั่งอั่นบ่ได้อาศัยหมู่ปานใดนะ
จ้า
พอช่วยตัวเองได้ ถ้าไปดำนาช่วยลูกจั่งซี้เขาก็บ่อยากให้ไปดอก
ครับ
แต่ว่าอั่นเราหลิโตนลูกเนาะดำสองคนงำแยมงำแยมเราก็ลงไปช่วยคันแม่นลงไป
อืม
ส่วน
เกิดน้ำลูกเนาะ
มัด ได้10มัด5มัดอยู่ดอกซั่นน่ะตารางงานซั่นดอกว่า
แต่ละงานแม่นบ่แม่
บ่เอาเลขมาให้เราถือให้
จ้า
พี่น้องเป็นแนวทาง
เบิ่งบ่ โชว์ตัวเลขให้เบิ่งสิ
เอาเขียนอันนั้นเพิ่นเอาไป
บอก
เบิกทรัพย์พามา
บ้านนี้ไทบ้านได้บอกให้มานำเพิ่นได้ไปหยังเลขแม่นนะว่าซั่น
27 23 73 โอ้ขยายเลขให้เราบ่
ก็เลยนำมาหามาพ้ออยู่ทงเนาะแม่เนาะ เขาซากันในบ้านว่าเจ้าบอกเลขแม่น
จ้า
บ้านนี้เจ้าบ่ค่อยมีเงินซื้อบอกแต่คนเขาถือเขาจะว่าก็มียายดวงแล้วบอกแม่นเขาว่าเขาเลยบอกมานำหา ก็เลยมาพ้ออันตัว
จ้า
หูยินบ่บ่ล่ะ
อ๋อบอกก็เลยได้นำมา
จ้า
อืม
หูยินบ่
ว่าง
อืม
บ่นี่
หันเขาเจ้าก็บ่ซื้อนำข่อยผู้ซื้อก็ถือผู้บ่ซื้อก็บ่ถือ
หูเราบ่ดี
หูเราสิบ่ค่อยดีปานใด
เอา คุณแม่มักตัวใดเป็นพิเศษที่สุดบ่
แม่ ก็ สิ ซื้อนี่ล่ะ คันแม่สิซื้อก็สิซื้อ27
27
27
อ๋อแม่ละมัก 27
27 เต็ง 27กับ
วงกลมวงกลม27
27กับ73นี่เนาะ
27กับ73
กับ24มันซ้ำๆกันแหม
มักซ้ำๆกันบ่แม่
27 73 24 สามคู่สามหางคือเน้นๆให้
จ้ะ
เน้นๆให้
จ้ะ
จะมีเงินวะ
เอาให้เราจับให้เพิ่นเบิ่งแหน่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่เอาคุณแม่
ซั่น
เห็นบ่
ยกยกแหน่คุณแม่ เอาไว้ก่อนอันนั้น
โอ้ยเดี๋ยวบ่ทันได้วงกลมวงกลมก่อน
เล่าอัน กำลังเสียนเสียง
กันว่าก็
ตัวเน้นคือตัววงกลมเด้อค่ะพี่น้องค่ะคุณแม่เรามัก
พอได้
ตัววงกลมค่ะ
ก็สิถ้ามีเงินซื้อหนักก็สิหนักซุนี้เนาะ
เอามานี่เอาปากกามาดู
ตัวนี้แม่นบ่แม่
จ้ะ
ถ้าหนักก็คือหนัก
เอาให้ตานะลูก
24 กับ 27กับ73คันแม่นหนักก็คือชุดนี้สามหางเท่านี้
จ้ะ
ของยายดวงเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ เราก็อยู่ทางสามแทงอยู่
สามแพร่ง
สามแท่งเนี่ย
เออ
สามแท่งมันเป็นยังไงแท่ง
ช่างสามแพร่ง มันแปลงแต่ละเจตู
<laughs> ค่าจูลูพี่น้องบัดนี้เอา
คนเบรกลากล้อ
อันแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะจ้าคุณแม่ดวงตาแล้วก็บ่เห็นหง หูแล้วก็บ่ได้ยินจ้า
เดี๋ยวสิแยกกล้องให้เด้อครับ
พี่น้องก็แพงกล้องเอาเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะพี่น้องเห็นแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่ดวงเนาะค่ะ ผู้ใดมักนำเพิ่นก็จัดเนาะจ้ะเนาะบ่มักก็เลี่ยนผ่านเด้อพี่น้องเด้อเลขทุกโตวมีสิทธิ์หลุดมีสิทธิ์เข้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ขอให้รวยๆกันทุกท่านนะจ๊ะ